วันนี้นะครับ AutoFun Thailand นะครับอยู่ใน Ford Everest นะครับ Titanium 4x2 เครื่องยนต์ 2.0 เทอร์โบเดี่ยว รุ่นปัจจุบันที่ขายกันอยู่นะครับ ไม่ต้องตกใจวันนี้เราไม่ได้พามาทดสอบรถคันนี้ แต่นี่เนี่ยคือยานพาหนะของเรานะ ซึ่งจะพาเราเนี่ยไปทดสอบ Ford Everest รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ ซึ่งเปิดตัวไปก่อนหน้านี้ แล้วก็เราจะได้ทดสอบมันแล้วในเมืองไทยเป็นครั้งแรกนะครับ จริงๆเราก็ต้องบอกว่า Everest เดิมเนี่ยเป็นหนึ่งใน PPV ที่ถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับแล้วก็มีความน่าใช้งานเนี่ยอยู่หลากหลายอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องของการขับเคลื่อนนะครับ เครื่องยนต์สมรรถนะสูงนะ รวมถึงในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆ ภายในที่มีความพร้อมอย่างพวกหน้าจอสัมผัส 7 นิ้วพร้อมระบบ Sync 3 ระบบ Air Auto อื่นๆนานาต่างๆ นานามากมายเนี่ยก็ทำให้ตัวรถจริงๆเนี่ยน่าใช้อยู่แล้วสำหรับ Everest นะใครที่เป็นแฟนๆของรถกลุ่ม 7 ที่นั่งเนี่ยก็โอเคละอาจจะเคยมีประสบการณ์มาบ้างแล้วก็ด้วยราคาของเขาเนี่ยที่ถือว่าเป็นกลุ่มท็อปของตลาดนะก็ทำให้ยิ่งแบบน่าใช้งานเข้าไปใหญ่เลยนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมีโอกาสได้สัมผัสกับ Everest รุ่นใหม่นะครับซึ่งยังไม่รู้ตอนที่ถ่ายเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะได้ขับตัวไหน แต่คิดว่าน่าจะเป็นตัวขับ 4 ตัวท็อปนะครับตัว Titanium Plus นะเดี๋ยวมาลองพาไปชมกันว่า พอเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมีอะไรที่น่าสนใจมากขึ้นบ้าง น่าใช้งานขึ้นจริงไหมกับค่าตัวที่ปรับขึ้นไปสักเล็กน้อยถ้าเทียบกับรุ่นต่อรุ่นนะครับ ไปกันเลย และที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยนะครับก็คือ Ford Ranger นะครับรุ่นท็อปนะ Titanium Plus ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเจ้าของค่าตัว 1,854,000 บาทนะครับหลายๆคนสงสัยว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงมากมายขนาดไหนและมันน่าใช้งานขนาดไหนนะเมื่อเช้าเรานั่งในรถคันเดิมมาดูคันใหม่กันบ้างว่าเป็นยังไงนะครับ ภายนอกของรถกันก่อนก็แล้วกันนะครับแม้ว่ารถคันนี้นะครับจะใช้แพลตฟอร์ม T6 นะครับเหมือนเดิมแต่ว่ามีการออกแบบดีไซน์ตัวรถให้มีความแข็งแกร่งบึกบึนมากขึ้นนะครับถ้าคุณมองในภาพรวมของตัวรถโดยรวมเนี่ยคุณจะรู้สึกว่ามันมีความเป็น American style ในที่เพิ่มมากขึ้น กระจังด้านหน้าเนี่ยถูกออกแบบขนาดใหญ่พร้อมโลโก้ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับซึ่งคุณจะเห็นกล้อง 360 องศาเนี่ยติดตั้งอยู่ใต้ตำแหน่งของโลโก้ ตัวกระจังเนี่ยเป็นการเล่นระหว่างเส้นสีเงินขนาดใหญ่ที่เป็นเส้นคู่เป็นโครเมียมใหญ่เนี่ยแล้วก็ลวดลาย3มิติด้านในนะครับมันทำให้ตัวรถในภาพรวมเนี่ยดูใหญ่อะด้านหน้าเนี่ยดูเป็นทรงตัดที่มีความใหญ่ แล้วก็มาเล่นกับในส่วนของชุดแต่งที่เป็นสีเงินด้านกับสีดำด้านล่างอีกนะครับ ก็จะเห็นตำแหน่งของเซ็นเซอร์ทางด้านหน้าเนี่ยอยู่อย่างครบครันเลยนะครับ ชุดไฟเนี่ยก็จะเป็นชุดไฟตัว C นะ ซึ่งเป็นตัว Performance Light นะครับของ LED ของ Ford เนี่ยที่ติดตั้งมาแล้วก็มีไฟตัดหมอกในที่แยกออกมานะครับ โดยรวมความด้านหน้าของตัวรถเนี่ยมันก็จะทำให้เห็นว่ามีความแข็งแกร่งบึกบึนแล้วก็ดุดันมากขึ้น ด้านข้างนะครับ ถ้าคุณมาดูด้านข้างคุณจะเห็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุดก็คือเจ้าล้ออลลอยนะครับขนาด 20 นิ้วนะ ซึ่งจะเป็นล้ออลลอยแบบ two-tone นะระหว่างสีเงินกับสีเทานะครับแล้วก็จะเป็นโลโก้ฟอร์ดตรงกลางตัวยางเนี่ยก็จะเป็นยาง Wrangler นะ 25555 20 นะครับซึ่งเป็นยางที่หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นยางถนนมากกว่ายางออฟโรดเนอะทำไมมาติดอยู่ในรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเอาจริงเนี่ยถือเป็นยางที่ใช้งานได้ดีทั้งบนถนนนะครับให้ความนุ่มเงียบเวลาอยู่บนถนน แล้วก็ให้ความรู้สึกที่สามารถลุยได้แบบสบายๆลุยแบบไม่ได้หนักมากแบบโอ้โหน้ำสาดกระจุยกระจายอะไรขนาดนั้นนะครับเรียกว่าทางออฟโรดแบบไม่ดุดันเกินไปเนี่ยไปได้สบายๆเลยอ่ะแบตด้านข้างก็จะเป็นแบต bi-turbo นะครับซึ่งเป็นการดีไซน์ใหม่ให้มันมีความแข็งแรงที่มันแบบดูใหญ่โตมากขึ้น กระจกมองข้างเนี่ยนะครับก็จะเป็นสีโครเมียม มีกล้อง 360 องศานะครับแล้วก็ตัวกระจกภายในเนี่ยที่มันมีไอตัวโลโก้ Blind Spot อยู่เนี่ยนะครับตัวกระจกดีไซน์ตรงเนี้ยมีการออกแบบให้มันดูเพรียวบาง แล้วก็เฉียบคมมากขึ้น พอมองไปจากในรถตำแหน่งคนขับเนี่ยมันดูหรูอะดูพรีเมียมกว่าเดิมเยอะเลยว่าประตูมือจับก็จะมาพร้อมไอ้ปุ่มที่สามารถเปิดเข้ารถได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็จะมีแท็กของไทเทเนียมเนี่ยอยู่ที่ด้านข้างกับประตูนะ ตัวบันไดเนี่ยก็ดีไซน์มาใหม่ใช้สีโครเมียมกับสีดำด้านนะครับ แล้วก็มีตัวขนาดของบันไดเนี่ยที่ค่อนข้างจะใหญ่เลยคือก้าวขึ้นลงรถเนี่ยสบายๆเลย แล้วก็ไม่ได้มีขนาดที่เลยล้ำออกมาจากตัวรถสักเท่าไหร่ คือมองด้านข้างเนี่ยนะครับจะอยู่ในลักษณะแบบเป็นระนาบเดียวกับล้อไปเลยนะครับ ถ้าคุณไม่ได้เปลี่ยนขนาดไซส์ล้อเนี่ยนะครับ ตัวบันไดกับล้อเนี่ยจะไม่เกยกันเท่าไหร่นะครับ จะมีจุดที่ยื่นออกมาจากตัวรถที่สุดเนี่ยก็ยังเป็นตำแหน่งของเจ้ากระจกมองข้างเหมือนเดิม rack หลังคาติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วก็เป็น rack หลังคาสีเงินด้วยนะครับ มาอย่างสวยงามพร้อมใช้งานครบครันภายนอกเนี่ยถ้าคุณไปดูจากข้างบนเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันจะมี panoramic sunroof นะครับซึ่งเป็นบานใหญ่นะมาถึงผู้โดยสารตอนหลัง ด้านท้ายรถเนี่ยนะครับโอ้โหมีคนมา set up เป็น camping ให้ดู จุดเด่นของการออกแบบด้านท้ายรถเนี่ยของ Ford Everest ตัวปัจจุบันเนี่ยก็คือความที่ Ford เนี่ยทำให้ตัวรถเนี่ยมีความขรึม มีความแข็งแกร่งมากขึ้น โดยที่ไม่ได้ทิ้งในเรื่องของความพรีเมียมหรูหราในแบบ SUV ราคาแพงนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมีไอแถบกระจกที่เป็นคริสตัลใสเนี่ยนะครับ ลากยาวไปจรด แล้วก็มีโลโก้ฝังอยู่ด้านข้างนี่ก็จะเป็นตำแหน่งของไฟเลี้ยวไฟถอยแล้วก็ไฟเบรกดวงใหญ่ นอกจากนี้เนี่ยนะครับก็จะมีส่วนของสปอยเลอร์นะครับพร้อมไฟเบรกดวงที่3เนี่ยติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประตูบานท้ายเนี่ยมาพร้อมระบบที่สามารถสอดเท้าเข้าไปใต้กันชนแล้วเปิดได้แต่ว่าต้องมีรีโมทอยู่กับตัวนะครับก็ถ้าไม่มีเนี่ยคุณก็จะพบว่ามันสามารถเปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกัน แล้วก็ ความพิเศษก็คือช่องเก็บสัมภาระเนี่ยมีขนาดใหญ่โตมากนะครับ ในขณะที่เบาะที่นั่งเนี่ยนะครับแถว3เนี่ยสามารถพับนะครับได้แบบ 50-50 แถว2เนี่ยพับได้ 60-40 และที่สำคัญเนี่ยในรุ่นท็อปเนี่ยนะครับก็จะมาพร้อมระบบพับด้วยไฟฟ้านะครับ คือมันจะมีปุ่มที่เป็นปุ่มพับด้วยไฟฟ้าเนี่ยทำให้คุณสามารถใช้งานมันได้เลย ซึ่งโอเคแหละโดยรวมๆความเนี่ยนะครับมันก็สมราคานะ พอบอกว่าโหทำไมมันดูแพงจัง มันก็จะทำให้รู้ว่าตัวเนี้ยมันคือความแพงที่จ่ายเพิ่มนะครับ เพื่อมีdetail ของการใช้งานในตัวรถเนี่ยที่ทำให้คุณสามารถใช้งานรถคันนี้ได้ดีมากขึ้นนะครับโอเค ถ้าภายนอกคุณคิดว่ายังอาจจะไม่โดนใจคุณมากเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูภายในครับ นี่คือ PPV ที่มีการออกแบบห้องโดยสารภายในเนี่ยที่อลังการที่สุดคันหนึ่งเลยครับ ไม่เชื่อตามมาครับ ตำแหน่งการนั่งของเบาะแถว3เนี่ยนะครับ อย่างที่เราทุกคนรู้กันอยู่นะ ไม่ใช่เบาะสำหรับผู้ใหญ่นั่งแบบ full time อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่คุณจะรู้สึกว่าพอมานั่งในแถว3เนี่ยขาเนี่ยจะวางไม่สะดวก เพราะมันจะมีไอ้กรอบตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นซุ้มล้อเนี่ยเบียดเข้ามาค่อนข้างเยอะ เบียดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นพวกแบบใส่รองเท้าผ้าใบคู่ใหญ่ๆอย่างผมเนี่ยจะเห็นเลยว่ามันไม่สามารถวางขาแบบเต็มๆขาได้นะครับ ตัวเข่าเนี่ยก็จะมีลักษณะที่ค่อนข้างชนนะ แล้วก็ตัว headroom เนี่ยเหลือไม่เยอะนะครับ แม้จะมีความพยายามในการเซาะให้มันเป็นร่องแล้วเนี่ยนะครับเพื่อเซาะตามร่องแอร์มาเพื่อให้มันให้มี headroom มากขึ้นเนี่ย แต่คนที่สูงไม่ถึง 170 อย่างผมก็หัวเกือบชนแล้วนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสูงสัก 175 เนี่ยหัวคุณจะชนละนะครับ ไม่เหมาะนะครับ ไม่ควรละล่ะ ด้านแถว3นี่ก็จะมีในส่วนของที่ชาร์จแบบ 12 โวลต์มาให้ มีที่วางแก้วซ้ายขวามาให้ แล้วก็มีช่องใส่ของทรงยาวเนี่ยที่เขาบอกเป็นช่องใส่แท็บเล็ตเนี่ยนะครับ มาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรียกว่ามีอุปกรณ์ฟังก์ชันให้พอสมควรแหละนะครับ แล้วก็การเข้าออกจากตัวรถเนี่ยก็ทำได้อย่างง่ายดายด้วยการโยกสวิตช์คันนี้นะครับ แล้วผลักมันไปข้างหน้า ตู้มนะครับ มันก็จะทำให้คุณมีพื้นที่ในการก้าวออกจากตัวรถเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยนะครับ อันนี้เนี่ยจริงๆแล้วอย่างที่เราเคยคุยกันนะว่ามันไม่ใช่เบาะสำหรับการที่จะให้แบบผู้ใหญ่นั่งนานๆอยู่ละ ถ้าเป็นเด็กๆ หรือเป็นสุภาพสตรีตัวเล็กหน่อยเนี่ยนั่งสบายเลย แต่ลักษณะการนั่งก็จะยังเข่าลอยนะ นั่งทางไกลมากๆผมว่าก็ยังเมื่อยอยู่ดีนั่นแหละนะครับ อันเนี้ยอ่ะเป็นสิ่งที่คนที่จะซื้อไปต้องพิจารณาว่าใช้เบาะตัวนี้มากน้อยขนาดไหนด้วยนะครับ แต่เอาจริงๆโดยรวมๆความนะ ผมว่าก็ไม่มี PPV คันไหนที่นั่งแถว3แล้วสบายสักคันแหละนะครับ ในเมืองไทยก็จะมีจุดดีจุดด้อยต่างกันไป เช่นบางคันอาจจะแบบจัดพื้นที่ตรงขาดีกว่า บางคันแบบเอนได้มากกว่าอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่ความต้องการในการใช้งานกันไป แถว 2 ก็มีของเล่นนะ เดี๋ยวผมพาไปดูกัน ห้องโดยสารตอนกลางเนี่ยนะครับ ถือว่ามีความแบบโอ่อ่าหรูหราแล้วก็สะดวกสบายใช้ได้เลยนะ เบาะเนี่ยสามารถปรับเอนนอนได้1 step นะครับ ถ้าคุณต้องการนะ แล้วก็ตัวช่องที่เท้าแขนตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของที่วางแก้วติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นอกจากนี้เนี่ยต้องบอกว่าตัวเบาะที่ออกแบบมาเนี่ยนะครับ ก็มีลักษณะของการรองรับกับตัวรองรับน้ำหนักเนี่ยที่ดีกว่าเบาะรุ่นเดิมอย่างชัดเจนเลย แม้จะไม่ได้ทำแบบเว้าๆลงไปอะแต่ว่าเรียกว่าการรองรับแผ่นหลังเนี่ยทำได้ค่อนข้างดีheadroom เนี่ยเหลือเฟือมหาศาล สูงแบบ 185 ก็ยังนั่งได้สบายๆนะครับ และที่สำคัญเนี่ย Ford เนี่ยคิดในเรื่องของการใช้งานรถคันนี้มาอย่างค่อนข้างดีเลย คุณจะเห็นว่ามันมีทั้งช่องชาร์จไฟที่เป็นช่องชาร์จไฟแบบเสียบปลั๊ก นะครับซึ่งเป็นแบบ 3 ขาด้วยมาติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีในส่วนของ USB-C USB-A นะครับครบเลยแล้วก็มีช่องปรับแอร์ซึ่งสามารถปรับได้จากตอนหลังเนี่ยนะครับอย่างสบายๆเลยและที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือ มันจะมีในส่วนของ Panoramic Sunroof ที่มีความกว้างใหญ่เนี่ยมาถึงตรงนี้มันทำให้ตัวห้องโดยสารเนี่ยมีลักษณะที่โปร่งมากขึ้นไปอีกนะครับโดยรวมๆความก็เป็นห้องโดยสารที่โอเคแหละดีงามแล้วก็เหมาะกับการใช้งานมีในส่วนของอุปกรณ์ออปชันต่างๆ เช่นพวกแบบช่องใส่ของนะ ช่องวางแก้วน้ำข้างประตูลำโพงเนี่ยให้มาอย่างครบครันและจุดที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ อันเนี้ยก็ยังบอกว่ายืนยันว่าเป็นจุดที่ชอบที่สุดก็คือเจ้ามือจับเนี่ยที่มันถูกซ่อนไว้ตรงนี้นะครับ มันทำให้มันไม่ต้องไปกระชากเอาไอ้ตรงข้างๆประตูอ่ะมันเป็นลักษณะของการจับแล้วเปิดที่แบบค่อนข้างดีหลายๆคนอาจจะบอกว่า มันเป็น detail ที่แปลกๆดีสำหรับรถที่เราเจอกันในปัจจุบันนะ แต่ว่าอันนี้เป็นจุดที่ดีจริงๆ เพราะว่าเวลาเราใช้งานจริงมันทำให้เปิดเข้าออกง่ายมากเลยครับ ภายในนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเป็นการออกแบบดีไซน์ของรถ PPV ที่หรูหราที่สุดนะครับรุ่นหนึ่งของคลาสเลยนะครับไม่มีคันไหนแน่ๆครับให้หน้าจอกลางขนาด 12 นิ้วแนวตั้งมานะครับซึ่งตัวหน้าจอเนี่ยเป็นศูนย์รวมของการใช้งานทุกอย่างละ Ford เนี่ยพยายามจะลดในเรื่องของการควบคุมด้วยปุ่มลงนะครับเพราะนั้นฟังก์ชันหลายๆตัวที่เคยเป็นปุ่มเนี่ยก็จะถูกนำไปติดตั้งอยู่บนหน้าจอทั้งหมดนะครับ เช่นระบบ Auto Hold นะ Hill Descent Control หรือระบบ Diff Lock ทั้งหมดเนี่ยจะต้องเปิดฟังก์ชันบนหน้าจอเนี่ยนะครับ เพื่อที่เราจะเลือกนะครับว่า มันจะใช้ยังไง และที่สำคัญเนี่ยตัวหน้าจอเนี่ยมันสามารถเปิดถ้าคุณเห็นดีคุณเห็นว่า Hill Descent Control กับ Diff Lock เนี่ยถูกติดตั้งไว้ที่ด้านข้างนะครับกล้องเนี่ยสามารถเลือกเปิดเป็นกล้อง 360 องศาเพิ่มเติมได้ด้วย ก็คือเรียกว่าทำให้คุณใช้งานทุกอย่างเนี่ยได้อย่างง่ายดายเลยแอร์เนี่ยนะครับแม้จะมีปุ่มแอร์อยู่ตรงนี้ก็ตามนะครับแต่คุณก็จะเห็นว่ามันสามารถควบคุมฟังก์ชันของแอร์เนี่ยผ่านบนหน้าจอได้อีกต่างหากและที่สำคัญในหน้าจอเนี่ยรองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay นะครับถ้าคุณเสียบ Android Auto และ Apple CarPlay เนี่ยมันจะแสดงผลในส่วนของตรงกลางหน้าจอนะครับซึ่งทำให้มันก็จะไม่บดบังฟังก์ชันสำคัญสำหรับการใช้งานในตัวรถเนี่ยลงไปแต่อย่างใดออปชันอื่นๆที่ให้มานะครับมีช่องเก็บของมาให้ด้านบนนะแล้วก็จะมีส่วนของช่องเก็บของด้านล่างนะครับและที่สำคัญเนี่ยที่หลายๆคนอาจจะชอบก็คือมีที่วางแก้วติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวหัวเกียร์เนี่ยถ้าเป็นรุ่นท็อปนะครับขับเคลื่อน4ล้อคุณจะเจอตัวที่เป็น Electronic Shift นะครับตัวนี้นะครับเป็นเกียร์10 สปีดตัวใหม่ที่เป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับมีในเฉพาะรุ่นขับเคลื่อน4ล้อเท่านั้นนะถ้าเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อจะเป็นเกียร์แบบเดิมเป็นเกียร์10 สปีดตัวเดิมนะครับแต่มีการ tune up ใหม่ให้มันใช้งานได้ดีขึ้นปุ่มฟังก์ชันการขับขี่ Drive Mode เนี่ยถูกเปลี่ยนมาเป็นปุ่มหมุนแทนนะครับพร้อมตัวปุ่มเลือกโหมดการขับขี่เนี่ยเรียกว่าใช้งานง่ายขึ้นหมุนหมุนเอาตามที่เราต้องการ แล้วก็ตัวโหมดการขับขี่เนี่ยจะมีความฉลาดมากขึ้นนะถ้าสมมุติเราเข้าโหมดการขับขี่แบบทางโคลนหรือทางร่องเนี่ยนะครับมันก็จะเปลี่ยนไปเป็น 4 High ให้โดยอัตโนมัตินะครับหรือถ้าเราเข้าแล้วเข้า 4L นะครับเราเปลี่ยนโหมดการขับขี่ไปเป็นโหมดทางลื่นธรรมดา มันก็จะเข้ากลับมาที่ 4 High ให้โดยอัตโนมัติเหมือนกัน อันเนี้ยเป็นเรื่องของการ set up ของ Ford ที่ฉลาดมากขึ้น แล้วคุณสามารถเปิดเข้าโหมดออฟโรดได้เพียงแค่ปุ่มเดียว และพร้อมโหมดช่วยเหลือเช่นโหมดในเรื่องของการช่วยในเรื่องของการจอดหรืออะไรนะครับ สามารถใช้งานได้อย่างง่ายดายเลย และที่สำคัญให้เบรกมือไฟฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ให้มาเพิ่มก็เช่นในส่วนของ Wireless Charger ที่ติดตั้งมาด้านหน้านะครับมีขนาดใหญ่พอนะที่จะวางเจ้าS22 Ultra ของผมได้เพราะนั้นก็วาง iPhone รุ่นยอดนิยมอย่าง 13 Pro เนี่ยได้อย่างสบายๆเลย มีช่อง USB-C กับ USB-A ติดตั้งมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทั้งหมดเนี่ยครบครัน พวงมาลัยเนี่ยมีการออกแบบให้ดีไซน์ที่ลดลงจากรุ่นที่ผ่านมา ถ้าคุณจำกันได้รุ่นที่ผ่านมาเนี่ย มันจะถูกออกแบบเป็น 2 ช่องแยกกัน แต่อันนี้มีการควบรวมมันเข้ามานะครับ ซึ่งทำให้มันเนี่ยสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น เพียงแต่คุณอาจจะต้องจำฟังก์ชันมันนิดนึงนะครับ และที่สำคัญเนี่ยเขาเปลี่ยนไอตัวควบคุมการขับขี่เนี่ยมาไว้ทางซ้าย ปุ่มที่ควบคุมหน้าจอเนี่ยจะมาอยู่ขวาแทน ซึ่งก็จะมีการสลับตำแหน่งจากรุ่นเดิมนิดนึงนะครับ หน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ตรงกลางเนี่ยถือว่าเป็นหน้าจอแสดงผลที่ครบครันเลยนะครับ ถ้าคุณเข้าโหมดออฟโรดมันก็จะเปลี่ยนไปแสดงผลของการขับขี่แบบออฟโรดนะครับขณะเดียวกันมันก็ยังสามารถแสดงผลฟังก์ชันต่างๆ เช่นถ้าคุณใช้ Adaptive Cruise Control พร้อมตัว Lane Keeping มันก็จะแสดงผลที่หน้าจอเล็กๆนะครับ พร้อมกับบอกว่าคุณเป็นยังไง แล้วก็ยังสามารถโชว์ตัวเกียร์นะครับที่เป็นเกียร์ 10 สปีดเนี่ยได้ด้วยว่าคุณเนี่ยใช้งานเกียร์อยู่ที่เกียร์จังหวะไหนอะไรยังไง จุดที่พิเศษสำหรับรถคันที่ผมนั่งอยู่นะครับก็คือเจ้าตัวเบาะนั่งสีครีมเนี่ยนะครับถ้าอยากได้จ่ายเพิ่ม10,000นะ ถ้าเป็นรุ่นมาตรฐานเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วแต่ความชอบถ้าอยากได้ความพรีเมียมหรูหราที่มันดูแบบเข้ากับไอ้ลายไม้ตรงนี้นะครับลายไม้ของ Ford เนี่ยจะเป็นลายไม้สีอ่อน เพราะนั้นเนี่ยพอบางคนบอกว่าโอ๊ยเป็นห้องโดยสารสีดำหมดมันก็ดูแบบทะมึนน่ะนะครับการเปลี่ยนมาเป็นห้องโดยสารสีครีมสิ่งที่คุณจะได้ก็คือ ด้านข้างนะครับ แล้วก็ตัวเบาะแล้วก็ตัวที่วางแขนทั้งหมดเนี่ยจะถูกเปลี่ยนเป็นสีครีมนะครับ ก็มีความหรูหรามาเห่าขึ้นมานิดนึงนะครับ แล้วถ้าคนชอบนะ แต่ผมว่าสีดำเดิมๆมันก็ดูเข้มๆสวยงามดีอยู่แล้วล่ะนะครับ อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนจริงๆเลยนะครับ ภายนอกดีขึ้นนะครับ อย่างชัดเจนภายในเนี่ยหรูหราโออาเรียกว่าหาคู่แข่งมาเปรียบได้ยากละสำหรับไอตัวคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับของเขานะ ทีนี้เนี่ยเหลืออย่างเดียวคือทางเลือกของเครื่องยนต์กับการขับขี่นะครับ ในรุ่นท็อปเนี่ยมีการปรับทั้งเรื่องของเกียร์ที่ผมบอกว่าเปลี่ยนมาเป็นเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดแบบไฟฟ้าละนะครับ การขับขี่เป็นยังไงเครื่องยนต์เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังครับ แม้ Ford นะครับจะยังคงใช้เครื่องยนต์ 2.0 ไบเทอร์โบนะครับในรุ่นท็อปเหมือนเดิมนะ แต่มีการเปลี่ยนนะครับหลายๆจุดเส้นเปลี่ยนเกียร์เปลี่ยนช่วงล่างเปลี่ยนโช้คหลังอะไรเนี่ยมากมายในรถคันนี้ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าแรงม้าที่มันหายไปเนี่ยจาก 213 แรงม้าเป็น 210 แรงม้าเนี่ยโดยที่แรงบิดสูงสุดเนี่ยยังให้มาที่ 500 นิวตันเมตรเหมือนเดิมเนี่ยนะครับ มันทำให้การขับขี่เปลี่ยนไปยังไงมั่งนะครับ ข้อ1เลยนะครับเกียร์นะครับไวขึ้นกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับมันตอบสนองต่อการขับขี่เนี่ยที่ดีมากขึ้นอย่างชัดเจนทั้งบน on-road และออฟโรดจังหวะการเร่งความเร็วนะครับจากศูนย์ขึ้นมาเนี่ยนะครับทันทีที่คุณกดคันเร่งเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าตัวเครื่องเนี่ยมีความกระฉับกระเฉงขึ้นมามากพอสมควรเลย เนื่องจากแรงบิดสูงสุดของเขาเนี่ยนะครับออกมาที่รอบต่ำเนี่ยตั้งแต่ 1,750 ถึง 2,000 รอบต่อนาทีเท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยไม่ใช่ปัญหา เช่นกันครับพอเข้าไปใน off-road track นะครับก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่ามันอืดหรือมันตอบสนองไม่ทันใจแต่อย่างใด ยิ่งเป็นในทางที่ไม่ได้ใช้ความเร็วมากแต่ใช้แรงบิดสูงๆเนี่ยรถตัวนี้ได้เปรียบอย่างแน่นอนนะครับสิ่งที่เปลี่ยนไปและคุณจะชอบมันอย่างมากเลยสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือการเปลี่ยนโช้คอัพนะครับเป็นแบบ monotube นะครับซึ่งคำนี้หลายๆคนคุ้นชินกันดีฟอร์ดใช้โช้คอัพแบบ monotube มาบ่อยมากในรถหลายรุ่นเลยรวมถึง gen ใหม่เนี่ยอย่างพวกแบบ Ranger ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยครับบางตัวก็เป็น monotube เป็นที่เรียบร้อยละสิ่งที่ดีนะครับก็คือการตอบสนองช่วงล่างในทางออฟโรดเนี่ยนะครับมีความนุ่มมีความสบาย มีความสะดวกขึ้นเนี่ยอย่างมากมายเลยนะครับในหลาย ๆ จังหวะที่เรานั่งในรถแล้วเรามองไปที่รถคันหน้า รู้สึกว่ารถมีการออกอาการค่อนข้างเยอะมีการลื่นหรือมีการแบบหล่นตุ๊บลงไปเนี่ยค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับตัวรถที่เรานั่งเองที่ขับผ่านทางออฟโรดแห่งเดียวกันเองเนี่ยนะครับกลับไม่ค่อยมีความรู้สึกแบบนั้นสักเท่าไหร่ เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นผลดีของโช้คเลยคือโช้คอัพแบบ monotube เนี่ยมันจะมีการคืนตัวแบบจังหวะเดียวเกือบตลอดเวลาเลยนะครับมันจะไม่ค่อยมีการจ้ำแบบถี่ๆแบบโช้คอัพทั่วๆไป มันทำให้ตัวรถเนี่ยมีการคืนตัวคืนอาการเนี่ยค่อนข้างไวนะครับเราก็เลยจะมีความรู้สึกว่ามันไม่ค่อยมีปัญหาอะไรที่สำคัญเนี่ยระบบช่วยเหลือในเรื่องของการขับขี่เนี่ยจะควบคุมล้อทั้ง4เนี่ยนะครับแบบอิสระซึ่งทำให้เราสามารถมีตัวรถที่พยายามจะคงอาการของตัวเองเนี่ยให้ดีที่สุดอยู่เกือบตลอดเวลา เมื่อกี้นี้เราไปขับลุยกันมาเนี่ยนะครับจะเห็นว่าทางออฟโรดที่เราขับเนี่ยอาจจะไม่ได้หนักมาก ซึ่งจริงๆผมก็ถามเราว่าโหคนซื้อ PPV แบบนี้ใช้กับครอบครัวนั่งคันละ1.8 ล้านจะไปลุยออฟโรดหนักขนาดไหนกันเชียวนะครับทีมงานเขาก็อธิบายว่าจริงๆแล้วเขาก็พยายามจำลองเหตุการณ์ที่มันอาจจะเกิดขึ้น เช่นขับรถไปปุ๊บเจอป่าเจอเขาเจอทางอะไรเล็กๆน้อยๆไม่ได้ตั้งใจว่าโหจะเอาไปลุยกันแบบว่าโหน้ำสาดกระเจิงกระจายลุยโคลนครึ่งคันแบบติดอะไรกันขนาดนั้นนะครับเรียกว่าเป็นออฟโรดที่สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันจริงๆกันแล้วกันตัวยางอย่างที่ผมบอกไปนะครับให้เป็น Wrangler มาจริงแต่เป็นยางที่ลายของยางเนี่ยค่อนข้างจะละเอียด ก็คือเน้นในเรื่องของการใช้งานบนถนนเก็บเสียงดีๆเป็นหลักละนะครับแต่เอาไปลุยออฟโรดเนี่ยก็ไม่ได้เสียอาการแต่อย่างใดออฟโรดดี on-road เป็นยังไงบ้างนะครับ on-road เนี่ยต้องบอกว่าตัวรถเนี่ยนะครับมีในเรื่องของการใส่ฟังก์ชันที่น่าสนใจใส่ลูกเล่นต่างๆนานาเข้าไปในตัวรถเนี่ยมากมายทำให้ตัวรถเนี่ยมีความสามารถในการใช้งานเนี่ยที่ค่อนข้างสูงละนะครับมีการติดตั้งในส่วนของระบบช่วยถอยจอดแบบทุกทิศทางมาให้นะครับมีการเพิ่มในส่วนของระบบเบรกอัตโนมัติทางด้านหลังนะครับคือถ้าคุณถอยจอดอยู่แล้วมีอะไรวิ่งมาตัดคุณรถจะช่วยเบรกอัตโนมัติทางด้านหลังมาให้นะครับนอกจากนี้ระบบฟังก์ชันพื้นฐานอื่นๆก็ให้มาอย่างครบครันละนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบ lane keeping ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติพร้อมระบบ stop and go นะมีในเรื่องของระบบเตือนชนด้านหน้าพร้อมระบบช่วยเบรกซึ่งระบบช่วยเบรกอัตโนมัติด้านหน้าของ Ford เนี่ยนะครับสามารถจับคนเดินถนนได้ด้วยนะครับนอกนี้ก็มาพร้อมระบบพื้นฐานพวกกล้อง 360 องศาอะไรเนี่ยติดตั้งมาให้อย่างครบครันละ และที่สำคัญเนี่ยใน Everest เนี่ยนะครับมาพร้อมถุงลมนิรภัยเนี่ยนะครับ7ใบ นะครับเรียกว่าให้มีอย่างเต็มที่safe safe กันไปเลยแบบปลอดภัยกันไปเลยนะครับถามว่าจะมีอะไรมากไปกว่านี้อีกไหมนะครับสำหรับเจ้า Ford Everest นะครับในเมืองนอกเนี่ยมีข่าวว่ากำลังพิจารณากันในส่วนของ Everest Raptor อยู่นะครับก็ไม่รู้แหละว่ามันจะมาจริงหรือมันจะมีไหมหรือมันจะมาเมื่อไหร่นะแต่ในเมืองไทยเนี่ยตัวเนี้ยเกินพอนะครับคุ้มค่าไหมกับค่าตัวที่คุณจะต้องจ่ายคำถามก็คือคุณจ่ายมันไหวไหมมากกว่านะครับถ้าถามว่าตัวรถเนี่ยดีพอไหมสำหรับราคา1.8 ล้านก็โอเคนะครับเรียกว่าถ้าคุณเป็นพวกแบบ Family Mover มีคนนั่งในรถแบบตั้งแต่แบบ 5 คน 6 คนขึ้นไปถึง 7 คนเนี่ยใช้งานมันออกไปเที่ยวบ้างออกต่างจังหวัดบ้างนะครับคันเนี้ยก็คุ้มค่าคุ้มราคาแหละนะครับแต่ถ้าคิดว่าเฮ้ยมันเกินไปไม่ค่อยได้ใช้หรอกขับ 4 ใช้แค่ขับ 2 เป็นพื้นฐานอยู่ในเมืองเป็นหลักนะครับ Ford นี่นะครับก็จะมีรุ่นย่อยนะครับที่รุ่นย่อยลงไปที่ไม่ใช่ระบบขับเคลื่อน4ล้อเป็นระบบขับเคลื่อน2ล้อนะอีก 3 รุ่นนะครับเรียกว่าพูดง่ายคือใน Ford Everest ตัวปัจจุบันเนี่ยจะมีเปิดตัวทั้งหมดใน 4 รุ่นด้วยกันนะครับก็คือ Titanium ขับ Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อ Titanium Plus ขับเคลื่อน2ล้อนะครับ Sport แล้วก็ตัวรุ่นเริ่มต้นเนี่ยคือ Trend นะครับถ้าชอบนะครับ PPV ขนาดใหญ่ที่ออปชั่นเต็มระบบความปลอดภัยเต็มนะครับขับเคลื่อนสนุกสนานมีการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมการขับขี่ทำให้มัน smooth ขึ้นง่ายขึ้น แล้วก็ใช้งานได้สนุกมากขึ้นเนี่ยนะครับ Ford Everest Titanium Plus ขับเคลื่อน4ล้อตัวนี้นะครับ 1,854,000 บาทนะครับก็เป็นหนึ่งในคำตอบที่ดีน่าสนใจเลยสำหรับ choice นี้นะครับมีการเปลี่ยนในเรื่องของช่วงล่างเพื่อระบบการขับขี่ความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือด้านการขับขี่ต่างๆนานาเนี่ยมามากมายครบครันแล้ว เรียกว่าถ้าคุณคิดว่ามันคือหนึ่งใน choice ของคุณตัดสินใจได้เลยครับ จองตอนนี้นะครับกว่าจะได้รถเนี่ยก็น่าจะประมาณแบบไตรมาส 4 แล้วนะ เพราะว่าตอนนี้มีback order อยู่ 3,000 คัน ตัวรถเนี่ยจะเริ่มส่งมอบอย่างเป็นทางการก็คือเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งในเบื้องต้นเนี่ยฟอร์ดประเมินว่าน่าจะส่งมอบได้เนี่ยประมาณเดือนละ1,000 คันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็รอกันไป ถ้าซื้อตอนนี้ก็รอกันไปอีกนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือสัมผัสแรกและความรู้สึกแรกของเรานะครับกับเจ้า Ford Everest นะครับ ซึ่งวันนี้เรามาขับตัวท็อปตัวเดียวเนอะนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราก็happy กับมันนะครับเหมือนตอนที่เราขับ Ranger Wildtrak แล้วเรา happy เลยนะครับ มันคือเครือข่ายเดียวกัน เดี๋ยวอีกสักเดือน 2 เดือนแล้วน่าจะได้ขับ Ranger Raptor กันนะครับ เดี๋ยวอันนั้นน่าจะสนุกกว่านี้อีกนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าไปยังไงบ้างก็ฝากติดตามพวกเราทุกช่องทางนะครับไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand นะรวมถึง TikTok Channel ของเรานะครับ อย่าง AutoFun Thailand เช่นกันนะครับ มาติดตามดูกันได้ว่ามีข่าวคราวความเคลื่อนไหวอะไรที่มาน่าสนใจหละกับแวดวงอุตสาหกรรมยานยนต์นะ วันนี้ลาก่อนครับ สวัสดีครับ